สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judy Studio นะครับ อุ้ยไม่ใช่
ผิดช่องนะพี่
<laughs> วันนี้เรามีนัดเจอกันนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดคืนนี้นะครับ
กัน
ประมาณหลังตีสองนะฮะ
ทำไมต้องไลฟ์สดอ่ะ
<laughs>
ไม่ไลฟ์ได้ไหม
เราไลฟ์สดนะครับ
ไม่อยากออกกล้อง
อ่าฮะนี่ออกแล้วเนี่ย
ปกติก็ถ่ายแต่หมอลำไม่เคยถ่ายตัวเอง <laughs>
เออเดี๋ยวพี่จะถ่ายตัวเองไง นี่นะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่พัทยาสายสามนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ปลอดโปร่ง นี่ปลอดโปร่งนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ พี่น้องชาวพัทยาหรือใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง เตรียม จัดอุปกรณ์นะครับ เพื่อรองรับ ต้อนรับ เอฟ ซี ที่รักหมอลำมาชมการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะมาดูทางด้านเวทีกันบ้าง ตอนนี้เนาะถ่ายอยู่ตอน ห้าโมง สิบห้านะครับ ห้าโมงสิบห้า ก็บรรยากาศนะครับ ก็วันนี้เย็นสบายมากเลยนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ก็คือเมื่อสักครู่นี้ฝนตกนะแต่ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ก็อากาศเย็นสบายดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ อยากจะให้ เอฟ ซี พี่น้องชาวพัทยามาชมกันนะ นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละเนาะ น่าจะทันทันหนึ่งทุ่มนะครับ ในการ อ่าเล่นนะ นะฮะ ปุ๊บปั๊บ แบบแบบที่พี่บอกอะ
เหรอ
เออเดี๋ยวให้คุยกัน
อ่าโอเค
เป็นไงมี เอฟ ซี มาสอบถามบางอย่างเรื่อง ลำพูไทยอ่ะ
ยังค่ะ
ก็คืออยากให้ใคร
กทมท่วมแล้วตอนนี้อยากให้ไปพัทยาแม่นค่ะพัทยาอยากอยากเล่นคักเลยค่ะเพราะว่าเราบ่ได้มาเล่นพัทยาโดนแล้วตอนนี้พัทละพัทยาบ่ตกค่ะ
อืม อืมไม่ตกไม่ตก
แล้วก็ทุกอย่างพื้นที่พื้นทุกอย่างอิหยังดีหมดค่ะบ่ตกบ่ลงเม็ดพร้อมแต่ว่า
ใช่
อย่ามาเถาะค่ะฝุ่นก้อนใหญ่ๆทางกรุงเทพห้ามพัดมาทางนี้
ใช่
พี่ไปหาตะไคร้มาให้หนูปัก
ว่าย
หนูจะสู้กับพายุ
ไม่ฝนไม่ตกพื้นพื้นสนามดีมากๆเลยนะครับ
เอาพี่อย่ามาไหว้นะพี่อย่ามาไหว้นะ
ฮะ
หนูไม่เคยมีสามีเป็นผู้ชายหนูปักได้นะ หนูยังซุงซุงซิงซิงอยู่นะ พี่อย่ามา ดูถูกหนูนะพี่รีบไปเอาตะไคร้มาเลยหนูจะปักให้ดู
พี่กลัวพัทยาน้ำท่วมมากเลย
มาเกาหลีนะแล้วจ้าโอ้อยากไปเด้ค่ะ อยากไปอยากไป
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็สนุกม่วนซื่นกันต่อนะครับพรุ่งนี้ไปเล่นอยู่ที่ระยองใช่ไหม พรุ่งนี้ระยองใช่ไหม พรุ่งนี้ระยองใช่ไหม
ที่ระยองแต่ว่าตรงสนามที่เราจะเล่นน้ำท่วม
อ๋อเนาะต้องติดตามทางเพจแล้วกันเนาะ
ที่บอกว่า
ติดตามทางเพจ Facebook ก็นี่นะฮะบรรยากาศในการเตรียมความพร้อมสรรพกำลังของทีมงานคอนวอยแสงสีเสียงนะครับ ก็ลุยกันเต็ม steam นะครับนี่ สวัสดีครับ วันนี้ น้องกล้าวันนี้เป็นไงบ้าง พร้อม พร้อมทุกๆวัน เมื่อเมื่อคืนนี้เต็ม steam แล้วใช่ป่ะ
ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับเมื่อคืนครับ เพราะว่ายังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย แต่วันนี้คงมีเวลาเช็คนาน
ใช่ครับวันนี้มีเวลาเช็คเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเอาบีมมาเพิ่มใหม่ด้วยครับ
เออ วันนี้มีเวลาเช็ค
ก็เลยไม่มีเวลาดูบนเวทีครับ
อืม ใช่ใช่นะแข่งกับเวลา
ใช่ครับ
พอถึงเวลาพอพอเช็คระบบเสร็จปุ๊บมาตั้งตุ้ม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 เลย
<laughs> ใช่ครับเมื่อคืนจะเห็นว่ารีบเอามาตั้ง
แต่เมื่อคืนนี้ทุกคนก็ประทับใจนะ ระบบแสงของเรา
อ๋อขอบคุณครับ
วันนี้เนาะวันนี้พัทยาเนาะ
ใช่ วันนี้เต็ม steam แน่นอน
เต็ม steam แน่นอนนะครับ ให้กำลังใจน้องกล้านะครับ น้องกล้า
โอเค
พักผ่อนเต็มที่เนาะอ่ะน้องกล้าทำงานเลยไม่รบกวนละขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ระบบแสงเนี่ยก็จะมีเวลาเช็คเนาะเช็คเช็คเรื่องระบบเรื่องอะไรนะครับ ผมคิดว่าอลังการแน่นอนเลยนะครับเลยครับ พื้นที่ พื้นที่นะฮะในการรับชมเนาะ นี่นะ ก็ฝากทุกๆคนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาดูการแสดงที่ยิ่งใหญ่นะครับ มันมีการแสดงที่เซอร์ไพรส์หลายๆโชว์นะครับ แล้วก็ทุกๆโชว์นะครับ ทีมงานตั้งใจ ซ้อมตั้งใจแสดงมากๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันนะครับ ที่เราจะได้เห็นระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อันตรการตาเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งเลยนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันหน่อยเนาะ ว่าเป็นยังไงข้างหลังน้องๆแดนเซอร์ทีมงาน เป็นยังไงกันบ้างนู่น ตรงนู้นนะครับกำลังอาบน้ำกันอยู่นะ เอาเลยครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อืม น่าอร่อย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาบุคคลสำคัญของผมก่อนนะฮะ ต้นน้ำเป็นไงบ้าง ต้นน้ำเป็นไงบ้าง
บ่ไหวหมอให้พัก
แล้วอยู่ไหนตอนเนี้ย ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่โรงแรม
เหรอ หนักเลยเหรอไปหาหมอยังอ่ะ
ไปแล้วเมื่อวานไปแล้ว
อืมหมอฉีดยาปะ
เมื่อวานไข้ขึ้นสี่สิบ
เหรอพี่เห็นแวบเดียวพี่ไม่ได้คุยเลยไง
ไม่เขาให้ยามาก่อนแล้วเขานัดไปอีกวันที่เก้า
อืมแล้วอยู่โรงแรมที่ไหนกรุงเทพหรืออยู่พัทยา
อยู่พัทยาครับ
อืมอืมมีคนดูแลอยู่เนาะ
มีอันนั่งนั่งร่างกายนั่งก็ไหวอยู่แต่ว่าบางเทื่อมันไข้ขึ้นนะนะ
อื ม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาน้อง เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปกัน เมื่อวานนี้ก็เห็นต้นน้ำแวบเดียวนะถามว่าต้นน้ำทำไมไม่แต่งหน้าโอ้หนูไม่สบายวะโอ้โหไข้ขึ้นสี่สิบ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยนะครับ เงาะรับอาชีพเงาะเพิ่มตำแหน่งใหม่เหรอ เพิ่มตำแหน่งเหรอ
มาทำช่วย พ่อพี่พี่
พ่อพ่อด้วย อ๋อนึกว่ามารับจ็อบเพิ่มเติม มาเป็นภาระด้วย
มันเป็นภาระเหรอ เหรอ ครับ
อ่ะ
ครับ
พี่ตุ้ยไม่ทักทายช่องเลย
ต้องใคร
<laughs> เอออ๋อนี่มารับจ็อบเพิ่มเนาะอยู่ฝ่าย แอล อี ดี เนาะกราฟิก
เออมิกก็ไม่มี ไม่เห็นคนมีเข้ามาก็เลยทำช่วย
อ๋อดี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 เนาะดีดีดี เป็นน้องที่น่ารักอย่างนี้นะครับ
มันจะได้เสร็จเร็ว
อ่าอ่าอ่า ไม่สบายอีกคนแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ก็ ไอ้นิมิต
ไอ้นี่ อ่าอ่าเอา เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ